ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับ นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์แบบนี้ว่าในสัปดาห์หน้านั้นนะครับ เป็นสัปดาห์ที่คุณ จะได้กอบโกยนะครับ เรื่องของผลประโยชน์สตุ้งสตังอย่างเห็นได้ชัดเจน วันจันทร์และวันอังคาร จันทร์ที่ 30 อังคารที่ 1 ธันวาคม เป็น2วันแห่งความโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทอง ติดต่อประสานงานอะไรก็ตาม จะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับว่า คุณจะมีโชคดีนะครับ ทั้งต้นสัปดาห์และปลายสัปดาห์ก็คือใน ต้นสัปดาห์คือวันจันทร์และวันอังคาร แล้วก็ข้ามไปวันอาทิตย์เลย มีโอกาสจะมีโชคดีได้รับข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทอง สตุ้งสตังหรือการติดต่อประสานงานใดๆก็แล้วแต่มักจะเอื้อมักจะนำพามาซึ่งสิ่งที่คุณนั้นแฮปปี้ ได้เปรียบแล้วก็มีความสุขกับมันนะครับอ้าวคนได้ตังค์มันก็มีความสุขเป็นธรรมดาถูกไหมนะครับ อย่ากันนั้นเลย <laughs> ฮ่าฮ่า ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธซึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินก็ผมบอกแล้วไงว่าคุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน อีกทั้งดาวศุกร์นะครับก็โคจรโยกหน้าชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งอยู่ในภพที่3เขาเรียกว่าได้ปัทุมเกณฑ์เป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงตามหลักของโหราศาสตร์ ได้สตุ้งได้สตังแล้วยังเป็นคนมีเสน่ห์อีกด้วยเว้ย <laughs> นะครับไปดูให้ดีเถอะนะ สุขอยู่ในภพนี้นะครับติดต่ออะไรกับใครก็จะได้รับ การสนับสนุนการช่วยเหลือ นะครับคนเมตตาพูดง่ายๆแล้วก็มีเซ็กเอพริลด้วยพูดง่ายๆคือใครเห็นแล้วเขาก็มีความรู้สึกพิเศษมีความปรารถนาในตัวคุณไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม นะครับ นี่คือคำพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับซึ่งผมจะเน้นในเรื่องของการเงินเป็นหลักเพราะว่าผมมองเห็นแล้วว่า ในสัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาสิงห์นั้นจะมีโอกาสได้เงินหรือจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน แต่อย่างไรก็ดีครับทั้งดาวเสาร์และดาวอังคารต่างก็ทำมุมปลายหอกถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวที่ทำมุมปลายหอกตรงนี้ชาวสิงห์ต้องระวังสุขภาพนะครับ อย่าไปนับตังเพลินอย่าไปบริหารเสน่ห์เพลินจนลืมระวังสุขภาพนะ แล้วก็มีโอกาสจะเจ็บป่วยไม่สบายนั่นแหละในช่วงวันเสาร์ที่5ธันวาคม เจ็บป่วยไม่สบายหรือว่าระวังอุบัติเหตุนะเว้ยบอกก่อน จะเดินทางไปไกลไหนไกลๆขอให้งดเลยนะขอให้งดเลย นะครับเพราะว่า มันมีนะครับด้วยโยกเกณฑ์ของดาวเนี่ยมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายต้องบอกว่า ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยดาวจันทร์มันทับลักอยู่แล้วก็อังคารกับเสาร์มันทำมุมปลายหอกอยู่ <coughs> โทษครับ ต้องระวังอุบัติเหตุระวังสุขภาพไว้ด้วยก็ติงกันตรงๆแบบนี้แหละนะครับ ขออนุญาตครับ <coughs> อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเอาฟังให้ดีนะครับ ดาวเสาร์และดาวพฤหัสโคจรอยู่ในภพอริ นะระวังอีกอย่างหนึ่งอย่าไปทำเรื่องผิดศีลธรรม หรือว่าอย่าไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องผิดๆออกเทาๆถ้าเข้ามาแล้วเห็นเทาๆปุ๊บเลี่ยงเลยซินแสหมิงแนะให้เลี่ยงเลี่ยงเลยเข้าใจไหม <laughs> ขอให้ชาวลัคนาสิงห์ทุกท่านโชคดีครับไปก่อนสวัสดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master หมิง 6666
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล